เวลาเราทำธุรกิจหรือทำแบรนด์หรือแบบขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่การที่เราโยนเงินโยนงบทั้งหมดลงไว้ในแพลตฟอร์มเดียวมันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ต้องบอกเลยว่าแบรนด์ไหนหรือเจ้าของธุรกิจออนไลน์คนไหนณวันนี้ที่ยังไม่ได้เข้ามาทำโฆษณาใน TikTok พลาด ค่าการตลาดต่างๆต้นทุนต่างๆถูกกว่า Facebook ประมาณ3เท่า
แต่ยิงแอดใน TikTok อย่างไรให้คุ้มค่าและสร้างยอดขายที่สุดครับ
เราต้องมีเครื่องมือมาช่วย
เครื่องมือในที่นี้มีชื่อว่า
AI Automation ครับ มันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถปรับปรุงคุณภาพโฆษณาใน TikTok ได้โดยที่เราไม่ต้องเฝ้าเองเลยนะเราสั่งมันทำงานเราเซตเงื่อนไขเซตระบบทุกอย่างไว้แล้วมันจะทำงานให้เราทุก15นาทีทำงานแบบละเอียดกว่ามนุษย์ด้วยงานตรงนั้นอ่ะมันเป็นงาน logic มันเป็นงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาทำงานตรงนี้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคน
อยากจะใช้ AI Automation ในการทำโฆษณาใน TikTok ครับ ควรจะมีงบประมาณเดือนละกี่บาทครับ
ถ้ารันแอดวันละประมาณ1,000ก็ใช้ได้แล้วครับพี่
วันละ1,000 บาท เดือนละประมาณ 30,000 บาท 30,000 บาท อาจจะสร้างยอดขายจาก TikTok ได้กี่บาทครับ ผู้ที่ทำสินค้าขายของออนไลน์ใน Facebook หลายๆ คนอาจเจอแบนบัญชีโฆษณา แอดไม่แอปพูฟหรือค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น เขาว่ากันว่าตอนนี้มีดินแดนที่ชื่อว่า TikTok เพื่อให้เราสามารถทำการตลาดและสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่า 3-4 เท่านะครับ แต่ใครๆก็สามารถทำโฆษณาใน TikTok ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถรันแอดแบบมีประสิทธิภาพ ได้แบบวันละพันวันละหมื่นแอดได้นะครับ วันนี้ครับวันนี้จะพามาพบกับคุณเอิญครับ เจ้าของแบรนด์เจสซี่มัมครับ ที่เขารันแอดนะครับต่อวันวันละ 10,000 แอดนะครับ สร้างรายได้จาก TikTok เดือนหนึ่งกว่า 7 หลักนะครับ เขาจะมาบอกว่าการใช้ AI Automation ในการรันแอด TikTok ทำได้อย่างไร เดี๋ยวไปคุยกับเขากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้อง
นี่นะฮะ เจ้าของเจสซี่มัมฮะที่บอกว่าตอนนี้วิกฤตทั้งเรื่องการยิงแอด
ครับ
หายนะของการทำสื่อออนไลน์
ถูกครับ
แต่อาจจะสามารถแก้ไขได้ด้วย TikTok ทำอย่างไรถึงสามารถสร้างเงินได้จาก TikTok ครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราทำธุรกิจหรือทำแบรนด์หรือแบบขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่การที่เราโยนเงินโยนงบทั้งหมดลงไว้ในแพลตฟอร์มเดียวมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากสมมุติทุกคนเนี่ยเติบโตมากับ Facebook
ครับ
แล้วยิงแอดใน Facebook อยู่วันวันหนึ่ง Facebook มีปัญหา Facebook ปรับ Facebook ปิดยอดตกฮวบเลยทางแบรนด์ที่ผมทำแบรนด์เจสซี่มัมเนี่ยก็พยายามกระจายความเสี่ยงในการเทงบประมาณทางด้านการตลาดลงอยู่ในหลายๆแพลตฟอร์มTikTok
ครับ
ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นน้องใหม่มาแรงค่าการตลาดต่างๆต้นทุนต่างๆถูกกว่า Facebook ประมาณ3เท่า
ค่าใช้จ่ายถูกกว่า Facebook 3 เท่า
ใช่ครับพี่
ครับ ไม่ทราบว่าคุณเอิญและเจสซี่มัมใช้ TikTok อย่างไร เดือนละเท่าไหร่ ผลเป็นยังไงครับ
โอ้งบที่ยิง TikTok เดือนหนึ่ง7หลักผลลัพธ์ก็ค่อนข้างดี 3-4 เท่าจากงบโฆษณา
ลง 1 ล้าน อาจจะได้ยอดขาย 4 ล้าน ลง 100,000 อาจได้ 400,000
ได้ 400,000 แต่มันต้องมีเทคนิค มันไม่ใช่ว่าลงไปดื้อๆ TikTok เองเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างเน้นในส่วนของคอนเทนต์มากๆ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาคุยเรื่องคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องคอนเทนต์ใน TikTok อ่ะมันเป็นส่วนที่กูรูหลายๆคนในท้องตลาดเนี่ยพูดกันอยู่แล้วนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Automation เรื่องของ AI Automation ที่ใช้ในส่วนของ TikTok Ad
ครับผมเชื่อว่าเจ้าของแบรนด์หลายๆคนฮะน่าจะเคยยิงแอดใน Facebook อยู่แล้ว น่าจะเคยยิงแอดใน TikTok อยู่แล้วแต่ยิงแอดใน
ครับ
TikTok อย่างไรให้คุ้มค่าและสร้างยอดขายที่สุดครับ
เราต้องมีเครื่องมือมาช่วย
เครื่องมือในที่นี้มีชื่อว่า
AI Automation ครับ มันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถปรับปรุงคุณภาพโฆษณาใน TikTok ได้ โดยที่เราไม่ต้องเฝ้าเองเลยนะ เราสั่งมันทำงาน เราเซตเงื่อนไขเซตระบบทุกอย่างไว้ แล้วมันจะทำงานให้เราทุก 15 นาที ทำงานแบบละเอียดกว่ามนุษย์ด้วย เพราะว่าเงื่อนไขที่เราใส่ในตัว Automation เนี่ย มันสามารถใส่เงื่อนไขได้เป็น 10 เงื่อนไขเลย พี่ก้องลองนึกดูว่าสมมุติเรามานั่งยิงแอดด้วยตัวเอง แล้วเราก็วิเคราะห์ประเมินผลดูสถิติดูตัวเลขที่ออกมาในหน้าโฆษณาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย เราจะไม่สามารถดูสถิติตัวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ถึงที่ 10 แล้วคิดแล้วประมวลผลแล้วตัดสินใจในนาทีเดียวได้ แต่ตัว Automation ทำได้ แล้วถ้าเราสั่งงานให้ Automation ทำแทน มันจะกลายเป็นว่าเราไม่ต้องมาเฝ้าแอดเอง งานของเราอะที่เหลือนะหนึ่งไปทำแบรนด์ ไปปรับกลยุทธ์ ไปขายไปทำทีมเซลล์ให้ AI Automation ทำงานให้หมดเลย เอาง่ายๆ พี่ก้องอย่างนี้ สมมุติวันนี้ผมรันแอดไป 10 ตัว มีแอดแค่ 3 ตัวที่สร้างยอดขายให้ผม แล้วแอดอีก 7 ตัวไม่สร้างยอดขายให้ผม สิ่งที่คนยิงแอดทั่วไปที่ไม่ได้ใช้ AI Automation เนี่ยเขาทำยังไงรู้ไหมครับพี่ เขาปล่อยให้แอด 7 ตัวที่ไม่สร้างยอดรันแล้วกินเงินไปจนจบวัน ส่วนอีก 3 ตัวที่สร้างยอดก็รันแล้วกินเงินไปจนจบวันเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือกำไรจากแอด 3 ตัวแรกที่ได้ยอดกลายเป็นค่าแอดอีก 7 ตัวหลังที่ไม่ได้ยอด
ครับ
นะครับ เท่ากับว่าจบวันกำไรเขาจะน้อยลง เมื่อกำไรเขาน้อยลง เขาก็ไม่มีเงินที่จะมาทบเป็นค่าแอดที่มากขึ้นในวันต่อไปนะครับ นั่นเท่ากับว่าเขาไม่สามารถสเกลค่าโฆษณาได้ การที่เราใช้ AI Automation เข้ามาปรับปรุงคุณภาพโฆษณา มันได้ทั้งเวลาที่เพิ่มขึ้น และได้ทั้งกำไรที่มากขึ้นครับ มันมีแต่ข้อดี ส่วนค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายให้ระบบอ่ะ มันชื่อว่า Review Bot ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายให้ Review Bot เนี่ย เดือนหนึ่งถ้ายิงแอดไม่ถึง 300,000 ก็จ่ายแค่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
ยิงแอดไม่ถึง 300,000 จ่ายเพียงแค่ 3,000บาท
ใช่ครับ มันเหมือนพี่ก้องไปจ้างพนักงานมาเพิ่มคนหนึ่งเป็นคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการยิงแอดการปรับปรุงคุณภาพโฆษณา พี่ก้องคิดว่าเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้นของพนักงานคนนี้จะเท่าไหร่
35,000
35,000อันนี้อาจจะแบบมีประสบการณ์มาแล้ว 5 ปี 10 ปีเก่งมาก แต่เนี้ยจ่ายแค่ประมาณ 3,000 3,300 ใช่ครับ
3,000 บาท ครับนี่คือเพิ่มศักยภาพทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ งานตรงนั้นอ่ะมันเป็นงาน logic มันเป็นงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาทำงานตรงนี้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคน
งั้นต้องเรียนถามครับความสำคัญในการทำการตลาดใน TikTok ณ ตอนนี้สำคัญเพียงไหนครับ
สำคัญมากครับ เอาง่ายๆเลยพี่ก้อง สมมุติแบรนด์คู่แข่งทำ TikTok เขาก็มีพื้นที่สื่อในการแสดงสื่อของเขามากกว่าแบรนด์เรา แล้วมันใช่เรื่องที่เราจะไม่ไปทำ TikTok เราต้องกินพื้นที่สื่อแข่งขันกับเขาถูกไหมครับ เพื่อให้แบรนด์เราเสนอหน้าในออนไลน์มากขึ้นหนึ่งให้ลูกค้าจำให้ลูกค้าต้องการ ให้ลูกค้าตัดสินใจ ให้ลูกค้าซื้อ แล้วเกิดเป็น brand love เกิดเป็น loyalty อะไรก็ว่าไป
เขาว่าการทำโฆษณาใน TikTok ตอนนี้กำลังจะมา ผู้ใช้ TikTok กำลังมาจริงหรือไม่เพียงไรครับ
จริงๆต้องเรียกว่ามันเป็นเทรนด์ที่มาเป็นปีแล้วนะในส่วนของ TikTok อะครับต้องบอกเลยว่าแบรนด์ไหนหรือเจ้าของธุรกิจออนไลน์คนไหนณวันนี้ที่ยังไม่ได้เข้ามาทำโฆษณาใน TikTok พลาดมหาศาลมากนะครับเพราะว่า traffic ใน TikTok อะเยอะนะครับพี่ก้องแล้วก็คนที่เล่น TikTok เนี่ยช่วงแรกๆที่มามีแต่เด็กตอนนี้มีคนที่อายุเยอะขึ้นมาเล่นแม่ผมเองอายุจะ70แล้วเล่น TikTok ดูนักร้องดูดาราดูละครอะไรก็ว่าไปนะครับมันเริ่ม mass เหมือน Facebook แล้วแต่สิ่งที่แตกต่างกับ Facebook ก็คือคนที่ทำโฆษณาใน TikTok น้อยกว่า Facebook มากการแข่งขันด้านค่าโฆษณาในแพลตฟอร์ม
ครับ
TikTok ต่ำกว่านะครับมันเลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยต้นทุนค่าโฆษณา TikTok ถูกกว่า Facebook 3 เท่า
คุณเอิญครับมีตัวเลขของผู้ใช้
ครับผม
TikTok ในประเทศไทยมากขนาดไหนครับ
โอ้เอาจริงๆเยอะนะครับครึ่งประเทศครับประมาณ35ล้านคน
35 ล้านคน
แล้วมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะเหมือน Facebook กินแทบทั้งประเทศเลย
แสดงว่าก็ฮิตแน่นอน
คิดแน่นอนแล้วก็ตลาด TikTok ในไทยโตมากและโตเร็วมาก
คุณเอิญครับ ข้อจำกัดของ TikTok เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เอาที่ผมเจอข้อแรกเลยนะ1บัญชี ad เนี่ยไม่สามารถยิง ad ได้เกิน 2,000 ตัว
1บัญชียิงได้ไม่เกิน
ใช่
2,000 ตัว
แต่วันนี้ประสบการณ์ของผมที่ผมรัน TikTok Ad มาประมาณปีหนึ่งผมยิงไปประมาณ10,000 ตัว
10,000 ตัว
10,000 ตัวพร้อมกันนะรันในวินาทีเดียวกันเลย
ครับ
เอาจริงๆแล้วอ่ะเป็นความลับที่คนยิงแอด TikTok ไม่ค่อยรู้กันมันขอเพิ่มได้
ครับ
มันขอเพิ่มได้ครับพี่เพิ่ม limit เป็น10,000 ตัวแล้วผมก็ยิง10,000 ตัวปัจจุบันผมไปขอเพิ่มเป็น 30,000 แล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมน่าจะเป็นคนหนึ่งในตลาด TikTok Ad ที่ยิงแอดในวันเดียวกันในนาทีเดียวกันเนี่ยเยอะที่สุด
ครับ
ด้วยปริมาณแอด 10,000 ตัวต่อวัน
10,000 ตัวต่อวัน ถ้าเป็นคนเนี่ยต้องใช้คนดูกี่คนครับ
โอ้โห มันใช้คนทำงานนี้ไม่ได้พี่ปริมาณแอดมันเยอะมากแล้วก็สมมุติเรามี10เงื่อนไขต่อแอด1ตัว
ครับ
แอด 10,000 ตัวเท่ากับแสนเงื่อนไขพี่ก้องสามารถคิดคำนวณได้เร็วขนาดนั้นเหรอ
ครับ
ไม่นะครับมนุษย์ทำงานนี้ไม่ได้
นี่คือการลงโฆษณาในแบบที่มนุษย์ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้
ใช่ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าแบรนด์คู่แข่งเราใช้และเราไม่ใช้
เรียกว่าเราจะสู้คู่แข่งไม่ได้ในเชิงเทคนิคการยึดพื้นที่สื่อการกินพื้นที่ในฟีดของ TikTok เราจะสู้คู่แข่งไม่ได้เลยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ TikTok เหนือกว่า Facebook อย่างมหาศาลนะครับคือ TikTok เนี่ยแทบไม่มีปัญหาเรื่องการแบนบัญชีโฆษณาเลยใน TikTok มันจะเป็นช่องเนาะมันจะไม่มีปัญหาเรื่องการแบนช่องแทบไม่มีปัญหาเรื่องการแบนบัญชีโฆษณาเลยใครก็ตามที่รันโฆษณาใน Facebook อยู่แล้วเจอปัญหาเรื่องเปิดบัญชีโฆษณาไม่ได้เปิดเพจมาแล้วยิงโฆษณาไม่ได้เปิดเพจมาแล้วโดนแบนโดนระงับนะครับรันโฆษณาไปแล้วโดน disapprove หนีมาตลาด TikTok รอดนะ
คุณเอิร์นและเจสซี่มัมเข้ามาทำโฆษณาใน TikTok นานขนาดไหนและผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับ
ก็ผมพยายามเข้า TikTok มาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เวลาก็ประมาณ 1 ปี แล้วผลลัพธ์ก็เป็นที่น่าพอใจครับพี่ก็ยอดขายเฉพาะฝั่ง TikTok อย่างเดียวก็ 7 หลัก
จากประสบการณ์ฮะที่เรียนรู้กับ TikTok จนมีรายได้หลักล้านบาทต่อเดือนจาก TikTok ครับมีความลับมีอะไรที่เราจะแนะนำเราบ้างครับ
ก็ผมก็มีคอร์สสอนเรื่องของ TikTok อยู่นะครับแต่ว่าคอร์สเนี้ยจะเน้นไปที่เรื่องของตัว
ครับ
AI Automation จะเน้นไปที่การปรับปรุงคุณภาพโฆษณา คอร์สนี้จะเน้นหนักไปที่การปรับปรุงโฆษณา การทำให้โฆษณาคุ้มค่ามากที่สุด ได้กำไรเยอะที่สุด การคุมต้นทุนค่าโฆษณาให้ได้ เรื่องเชิงเทคนิคลึกๆ เรื่องของ conversion ad เรื่องของ manual bid เรื่องของ Spark Ad เรื่องของ AI Automation Metric ต่างๆ ที่เราเอามา optimize โฆษณานะครับ ก็เรียกว่าเป็นคอร์สโฆษณา TikTok ในแบบ Advanced แล้วกันขั้นสูง ก็ถ้าใครผ่านขั้น Basic มาแล้ว เหมาะสมและควรอย่างยิ่งที่จะมาลงเรียนคอร์สนี้
ใครที่ควรมาเรียนคอร์ส TikTok กับคุณเอิร์นบ้างครับ
ผู้ประกอบการทุกคนเลยครับพี่ ผู้ประกอบการทุกคนโดยเฉพาะคนที่โดน Facebook เล่นงานหนักๆนะ ผม shortcut รวบรวมประสบการณ์ในการยิงแอด TikTok ของผมเนี่ยที่ยิงวันละเป็นหมื่นตัวเนี่ยลงมาอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียวนะครับ มันจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยประหยัดเวลาในการศึกษาแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย แถมยังประหยัดเวลาในการปรับปรุงแอดอีกเพราะว่าเราใช้ AI Automation ทำงานแทน
อยากจะใช้ AI Automation ในการทำโฆษณาใน TikTok ครับควรจะมีงบประมาณเดือนละกี่บาทครับเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆของเราหลายๆคนบอกว่าฉันยังใช้งบไม่เยอะฉันจะต้องใช้ AI หรือเปล่า
ถ้ารันแอดวันละประมาณ1,000ก็ใช้ได้แล้วครับพี่
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วสาระสำคัญของมันคือการที่คุณประหยัดเวลาชีวิต แล้วเอาเวลามาทำสิ่งอื่นที่มันเป็นงานราคาแพงมากกว่า
วันละ1,000 บาทนั่นหมายความว่าเดือนละประมาณ 30,000 บาทเราพูดงี้ได้ไหมครับว่าคุณเอิญคือผู้ที่เป็นเจ้าของแบรนด์จริงๆลงโฆษณาจริงๆแล้วก็สร้างยอดขายได้จริงๆ
ถูกต้องครับพี่ก้อง เป๊ะเลย 100%
อย่าลืมนะฮะโลกออนไลน์ทุกวันนี้ใครๆก็สามารถเข้ามาทำธุรกิจในโลกออนไลน์ได้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถรอดกับธุรกิจนี้ได้นะครับเราจะเรียนรู้ฮะในวันที่แอดมันแพงขึ้นหายนะทางออนไลน์มันเกิดขึ้นเพราะว่าค่าแอดแพงเราจำเป็นจะต้องเป็นผู้รอดในธุรกิจครั้งนี้นะฮะวันนี้ว่าในเรื่องของ AI Automation ในการทำโฆษณาบน TikTok ครับและนี่คือคุณเอิญนะฮะกับวิธีการหนีตายในวันที่แอดแพงครับเรื่องราวและ tools ต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปก็โปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ